ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น รอบหนึ่งและก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับและวันพุธก็หนึ่งทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกันหนึ่งชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะก็ติดตาม ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน เอ เอ็ม ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทรสี่จันทบุรีแล้วก็ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สวพพิษณุโลก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
พบกันแล้ววันนี้ ก็มีเรื่องราวที่มา เล่าสู่กันฟัง นะฮะ เรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เป็นเรื่องคำถามไง พี่น้องเกษตรกรถามมาบอกว่า อันนี้ก็ไม่ใช่เกษตรกร กำลังจะเป็นนะ เขาบอกว่าตกงาน ไม่มีเงิน วันนี้ กลับมาเป็นชาวเกาะนะ เขาก็ยังมีอารมณ์ขันนะเนี่ย นะ คือกลับมาเกาะทางบ้านกิน รู้สึกละอายเบื่อหน่าย ไม่รู้จะทำอะไร โอ้แล้วท่านก็สาธยายมาอีกเยอะครับ ดีแล้ว ใครมีทุกข์อะไร บ่นมา ระบายมานะ ทิดบ้วนบางประมา รับที่จะเป็น ที่ระบายทุกข์ นะฮะ ไม่ใช่ที่ถ่ายทุกข์นะเอ้ยจะเป็น <laughs> บอกทิดบ้วนบางประมาเป็นที่ถ่ายทุกข์ มันจะดูเหมือนว่าหน้าตาผมมันคอห่านไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเป็นที่ระบายทุกข์ทุกข์มาเลยเขียนมาเลยครับ เขียนมาเลยระบายมาเลย จะด่าใครก็เขียนมาแล้วผมไม่อ่านออกอากาศแค่นั้นเอง นะแล้ว เอ่อเอาเป็นว่าสรุป ท่านตกงาน ไม่มีเงิน กลับบ้านพอมีที่ว่างเปล่า ท่านถามผมว่า จะทำอะไรได้บ้าง ที่ก็มีไม่มาก แม่พี่น้องครับ คำตอบของโจทย์ข้อนี้มีครับ ท่านต้องสนใจไม้ดอกไม้ประดับ บอกเอา ไอ้ภาวะยามยากแบบนี้ มันจะมีใครมาซื้อเรา เอาผมยังไม่ได้ฟังไม่หมดเนี่ยยังไม่ได้พูดว่าต้องปลูกอย่างนี้อย่างเดียว ไม้ดอกไม้ประดับส่วนหนึ่งทำไว้ครับ อีกส่วนหนึ่ง ปลูกพืชผัก เลี้ยงชีวิต ปลูกพืชผักผลไม้ เลี้ยงชีวิตครับพี่น้องครับ นะสองอย่างนี้ ควบคู่กันไป ทีนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าท่านมีที่เอาสักไร่เดียว มีที่อยู่ไร่เดียว ผมจะแบ่งที่อย่างนี้ ผมจะแบ่งเป็นสี่แปลง นะ แปลงละหนึ่งงาน นะครับ หนึ่งงานแรก
ผมก็จะ แบ่งเป็นที่บ้าน นะ ในที่บ้านหนึ่งงานร้อยตารางวา ผมแบ่งไว้เป็นตัวบริเวณบ้าน คุณจะวางปี๊บวางกระป๋องวางกระมังวางอะไรคุณเอาเลย ห้าสิบตารางวา อีกห้าสิบ ตารางวา นะฮะ ผมก็จะเอาไว้ใช้ปลูก พืชผัก สวนครัว ปลูกไม้กระถางยกตัวอย่างเช่นปลูกผักบุ้งจีนสักอา อาทิตย์ละสามกระถาง นะ อาทิตย์ละสามกระถาง อาทิตย์นี้ปลูกอาทิตย์หน้าปลูกอาทิตย์นู้นปลูกอาทิตย์นู้นปลูกหนึ่งเดือนมีสี่ชุด อย่างน้อยคุณมีผักบุ้งจีนกินแล้ว คุณจะเล่นกวางตุ้งผักบุ้งผักคะน้าอะไรก็เชิญ หรือคุณจะปลูกผักหวาน ไว้สัก อาทิตย์ละกี่กระถางก็เชิญ คุณก็เด็ดยอดเด็ดใบมากินได้นี่นี่ผักสวนครัวนะ ที่ผมพูดว่าผักสวนครัวหมายความว่าอย่างหนึ่งในอย่าปลูกเยอะ แต่ว่าให้ปลูก อย่างหลากหลายชนิด นะครับ แต่ว่าปลูกอย่างละไม่เยอะนี่เรียกว่าเขาเรียกว่าผักสวนครัว ทีนี้คุณสนใจจะเลี้ยงกบไหม ถ้าคุณสนใจเลี้ยงกบ คุณก็ไปสั่งกระชังบกมาสักอันหนึ่ง สองสามร้อยเองนะ เสร็จแล้วคุณก็ กระชังบกก็คือก้นก็จะเป็นผ้าใบ ขอบมันก็จะเป็น ตาข่ายสีฟ้าใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปแจ๊ะแจ๊ะ หาที่ให้กบนั่งสักหน่อย เอากบมาเลี้ยง คุณจะลดต้นทุนการเลี้ยงกบ คุณก็ ไปเลี้ยงไส้เดือน คุณก็ไปเลี้ยงแมลง แล้วคุณก็เอาแมลงให้กบกิน อย่างนั้นอันนี้นี่มันเป็นกบสวนครัวไม่ใช่กบอาชีพ นะครับ นะเพราะฉะนั้นจะพูดถึงเรื่อง อันนี้ก็ในพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาแรก รอบบ้านคุณก็ปลูกต้นไม้บังร่มบังเงา คุณก็ไม่จำเป็นคุณก็อย่าไปเปิดแอร์ หัดนอน ถ้าจะเปิดแอร์นะมันมีเคล็ดลับ เพราะเรากำลังอยู่ในยามยาก ถ้าห้องอากาศมันร้อนมากคุณเปิดแอร์ให้ห้องหับผนังมันเย็น หลังจากนั้นเนี่ย ก็ปิดครับ ทุกวันนี้นี่ผมก็นอนห้องแอร์ไม่ได้ นะถ้ามันร้อนมากผมเปิดไว้สักแป๊บแล้วผมก็ปิดแล้ว แล้วผมก็นอนห้องธรรมดา นี่ก็ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะ อ้าวอันนี้ร้อยตารางวาแรก ถัดมาอีกหนึ่งร้อยตารางวา นะครับ ให้ทำโรงเรือนต้นไม้ นะฮะ ถัดมาอีกหนึ่งร้อยตารางวา ให้ทำ แปลงผัก เพื่อการส่งจำหน่าย อีกร้อยตารางวา ให้ปลูกไม้ผล เพื่อการบริโภคและจำหน่าย ในแปลงไม้ผลนี้ ให้ประกอบไปด้วย กล้วย ฝรั่ง มะละกอ เอาสามอย่างพอ เพราะมันทยอยออกให้เรากินได้ตลอด นะ แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า ร้อยตารางวาที่สอง ที่บอกว่าให้เป็น ไอ้ โรงเรือน ไม้ดอกไม้ประดับ หมายความว่า ถ้าเรายังไม่มีเงินถึงขนาด ไปปักหลักสร้างเสา ใหญ่โตมโหฬารเอาตาข่ายพรางแสงมามุง เราก็แค่อาศัย นะไม้เล็กๆตาข่ายมาคลุมๆง่ายๆไปก่อนได้ นะครับ แล้วก็เลือกปลูก ต้นไม้ที่คนอื่นเขาไม่ค่อยมี แปลกหูแปลกตา เอ๊ะตลาดไม่มีเนี่ยเรามีเอออย่างนี้ตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่นไม้เลื้อยอย่างที่ผมชื่อว่ามัดชื่อว่ามัทุรดา ท่านเคยได้ยินไหม คนบอกเหรอไม่เคยได้ยินเลย เพิ่งได้ยินที่พูดบางมาพูดวันนี้แหละ นะครับ มัทุรดา นะครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยขนาดกลางครับ มีอายุอานามอยู่หลายปี แล้วก็เป็นไม้ผลัดใบ เวลาเราปลูกไปแล้ว มันจะเลื้อยไปไกลได้ประมาณหกเมตร แล้วก็มีราก เกิดขึ้น ที่ข้อ แล้วเวลาเกิดรากนั้นมันจะออกเป็นกระจุก นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราดูที่ใบเขา ใบก็จะเป็นใบแบบขนนก นะปลายคลี่ออกตรงกันข้าม จะมีใบย่อยอยู่สี่ห้าคู่ นะแล้วก็ปลายใบก็จะแหลมโคนใบหมุนขอบใบก็จะเป็นหยัก นะเป็นหยักเหมือนฟันเลื่อย นะครับพี่น้อง เวลาออกดอกสิครับโอ้มันสวย มันออกเป็นช่อกระจุก ตามซอกใบ แล้วก็ตามปลายยอด นะ ดอกย่อยมันจะออกมาประมาณ สี่ถึงสิบ ดอก ถ้าดูสีนะ สีมันจะออกสีส้มอมแดง นี่ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ต ผมพูดอยู่เนี่ย เปิดอินเทอร์เน็ตดูไปด้วย นะ พิมพ์คำว่ามัทุรดา มอม้าทอทงสระอุ รอเรือดอเด็กสระอา นะครับ โคนมันจะเชื่อมกันเป็นหลอดครับ ปลายจะแผ่ออกมาเป็นห้ากลีบ ขอบกลีบจะหยักเล็กน้อย แล้วออกดอกทั้งปีครับ เพราะฉะนั้นท่านปลูกไว้ในกระถางที่จะขาย ท่านขึ้นซุ้มไว้สักสองสามซุ้ม แล้วเวลาขยายพันธุ์ก็ง่ายๆ คุณก็แค่ไปตัดกิ่งมา เอาแล้วก็ปักชำนะ โดยที่เราตัดกิ่งบริเวณใต้ข้อที่มันมีรากกระจุกออกมานะนะ โดยให้มีสักสองสามข้อ ชำอยู่หนึ่งถึงสองอาทิตย์ มันก็จะออกรากเจริญเติบโต ขายได้ต้นหนึ่งเป็นร้อยครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันไม่มีลูกนะ มันไม่ไม่มีลูกไม่มีผลนะครับ แล้วเวลาจะไปปลูก เราก็เลือกปลูกที่มันแดดจัดทั้งวัน เนี่ยเขาชอบนะครับ แล้วก็ปลูกในดินร่วนที่มีการระบายน้ำดี พี่น้องครับ ไปหาสักต้นมาเป็นแม่พันธุ์ สมมุติเราไปลงทุนซื้อต้นมัทุรดามาหนึ่งร้อยบาท จดบัญชีไว้เป็นต้นทุนหนึ่งร้อยบาทนะ ปักชำกิ่ง เอาง่ายๆเลยต้นยังเล็กขายไปต้นละสามสิบนะสามต้นร้อย เออสามสิบที่จริงมันเก้าสิบนะเอาสามสิบห้าสามต้นร้อยนะครับ ต้นหนึ่งปลูกไปสักระยะหนึ่ง แค่ท่านปักชำไปได้สามกิ่ง ท่านก็ได้ต้นทุนคืนแล้ว เห็นไหมครับ ทีนี้มันไม่จำเป็นต้องปลูกเฉพาะมัทุรดาเนี่ย ที่ที่เราว่าแบ่งเป็นร้อยวานั้น มันล่มหรือเปล่าอ่ะ ถ้าล่มคุณก็ไปเลือกปลูกไม้ล่มสิ ขิงแดง ดาหลา อันนี้ปลูกใส่กระถางนะ ขิงแดงดาหลา หรือคุณจะปลูกอะโกลนิมานะครับ ที่เขาเรียกแก้วกาญจนาเนี่ยนะอะโกลนิมามันก็มีหลากหลายพันธุ์เยอะแยะเป็นไม้กระถางเล็กๆ ขายได้ครับนะ ถ้าเมื่อไรที่เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ทรงต้นไม่สวย เราก็ตัดเราก็แต่งเสียใหม่ เนี่ยนะครับ ทีนี้ไม้พื้นๆไม้พื้นๆอย่างเช่นอะไร ออมเงินออมทองออมนาคออมทรัพย์นะหรือจะเป็นเงินไหลมานี่เศรษฐีวินสันหมากผู้หมากเมีย หรือแม้กระทั่งพวกไม่ค่อยชอบกินน้ำ แต่กลัวฝนนะ ก็คือ ชวนชม โปยเซียน ปลูกมันเถอะครับ ปลูกมันไว้ อย่างน้อยขายไม่ได้แล้วบอกเดี๋ยว เอ่อ เซ็งๆ เดินไปชมธรรมชาติในสวนของเราสักหน่อย ทีนี้ไอ้ในร้อยวาเนี่ยคุณจะทำแบบไหน คุณจะทำเป็นแบบว่า วางตั้งเรียงกันทื่อๆเลยก็ก็เอานะ อย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้ามันว่างมาก เอ๊ะจัดเป็นสวนดีกว่า เดินตรงเข้าไปสักสองเมตร มุมซ้ายมุมขวา อ่า ไอ้นี่ชบา ไอ้นี่ชวนชมนะ ซ้ายขวา เดินตรงไปข้างหน้า อ่ะ มีซุ้มมธุรดา ขวางหน้าซะแล้ว เอาเดินออกเบี่ยงซ้าย เบี่ยงขวา เนี่ยครับ จัดให้มันดูแล้ว มันมีความเป็นยึกยึกยักยัก เป็นเหมือนสวนหย่อม แต่ว่าในแต่ละหย่อมนั้น เราใส่ต้นไม้เข้าไป นะ ใส่ต้นไม้เข้าไปให้มัน แบบชนิดที่เรียกว่า อ่า เป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นกลุ่มกลุ่ม มันจะได้ ดูแลง่ายครับพี่น้องที่เคารพครับ นะฮะ อ้าว นี่ก็ เรื่องของอีกหนึ่งร้อยตารางวาแล้ว ตกลงเราหมดไปสามร้อยตารางวาแล้วนะ ร้อยตารางวาแรกเป็นที่บ้าน อีกร้อยตารางวาเป็นแปลงไม้ผล กล้วยฝรั่งมะละกอ นะ อีกร้อยตารางวาพูดไปเมื่อกี้ คือโรงเรือนต้นไม้ เหลืออีกหนึ่งร้อยตารางวา ที่ผมบอกว่า ให้ปลูก ผักขายนะครับ โอ้ยร้อยตารางวานี่ คุณยกแปลงมาได้ต้องเป็นสิบสิบแปลง นะครับ ทีนี้ เคล็ดลับในการปลูกผักไอ้แปลงนี้เนี่ย คุณต้อง มันเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก มาใส่เยอะๆ แต่ต้องเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่มัน มีคุณภาพด้วยนะ ไม่ใช่ไอ้พวกที่ มันมีอะไรล่ะ เขาเรียกว่า อ่า มันมีเชื้อโรค นะครับ ถ้าหากว่ามันมีไอ้เชื้อโรค ปนมากับปุ๋ยอย่างนี้ก็เป็นการชักศึกเข้าบ้าน นะครับ ก็ไม่ได้ เราก็คัดเลือกซะหน่อย แล้วหลักเคล็ดลับในการปลูกผักเพื่อขายเนี่ยนะ เราจะปลูกผักหมุนเวียนกันไปครับ แต่ว่าให้ปลูกทีหนึ่งเยอะ อันนี้ต้องเยอะครับ ไม่เยอะไม่ได้ เราจะปลูกขายนี่ เช่นงวดนี้ ปลูกผักกินใบอย่างเช่น เลือกเอานะ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักชี ปลูกไป พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ ถ้าตรงนั้นเป็นที่ลุ่มไขน้ำท่วมแปลงได้ไขท่วม ถ้าไขน้ำท่วมแปลงไม่ได้ขุดดินตากดิน เก็บเศษซากออกให้หมดอย่าคิดว่าเอ้ยปล่อยไว้เป็นปุ๋ยไม่ได้ มันจะมีเชื้อหลงเหลืออยู่ นะครับ ขุดตากดินไว้ เจ็ดถึงสิบ วัน ชุดใหม่มาลง เมื่อกี้ไม้ใบใช่ไหม <coughs> คราวนี้ปลูก ไม้รากลึกหน่อย เอาจะเป็นอะไรแครอท ผักกาดหัว นะหรือว่า จะปลูกพืชหัวอื่นๆก็เชิญ อ้าวต่อมา แปลงนี้สลับมาปลูก พวกที่ออกดอกติดผล พริกไหม มะเขือไหม แตงไหม อะไรอย่างนี้ แล้วทุกอย่างที่ปลูกเนี่ย คือให้เก่งตลาดครับเพราะที่เราน้อย ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเดือนสิงหานี้ ถ้าเราเตรียมการปลูกผักขาย เพราะหลายพื้นที่ น้ำจะมาน้ำจะท่วม ถ้าฝนลงหนัก นะ และประกอบกับว่า ใกล้จะถึงเทศกาลกินเจ กะดูให้ดี นี่เป็นวิธีที่หนึ่งวิธีที่สอง ให้เลือกของแพงครับ เช่น หน้าฝน ฝนลงหนักผักชีไม่ชอบฝนแรง นะ ปลูกผักชี ผักชีแพงหน้านี้ นะครับพืชตระกูลแตงแพงฤดูนี้ครับ เพราะอะไร เพราะว่ารากมันเปราะน้ำ น้ำระบายไม่ดีน้ำท่วมน้ำขัง อยู่ไม่ได้ <coughs> จะผ่านตายเอาซะง่ายๆนะครับ ก็เหมือนที่เขาไปปลูก หรืออย่างบางคนบอกเอาที่มันน้อย มีเงินลงทุนทำหลังคา ปลูกเมลอน นะ เพราะว่า ลูกหนึ่งมันแพงเนี่ย นะครับอันนี้ก็ ก็พูดกันตรงๆอ่ะ บางคนก็กินเป็นแฟชั่นไปงั้นอ่ะ บอกกินอะไรกินเมลอน นะโอ้ย <laughs> ไอ้ผมกินเมลอนแล้วผมก็บอกมันก็งั้นๆอ่ะ ผมก็รอแตงโมดีกว่า นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ที่ทิศบ้วนบางประมา ชอบมาก เพราะมันไม่มีเมล็ด ไม่ต้องแกะเมล็ด ผมก็เล่นแก้วมังกรนะ แล้วเวลากินแก้วมังกรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอให้เมียมาปอก มีเคล็ดลับ นะฮะมีดผ่ากลาง มันมีวิธีกินหลายวิธี ผ่ากลาง ออกมาเป็นสองชิ้น ช้อนช้อนกาแฟนะครับตัก ตอนแรกๆก็หวานหน่อย เพราะตรงกลางมันจะหวาน แล้วก็ไอ้ก้นๆหรือขอบเปลือกเนี่ย มันจะอมเปรี้ยว อ่าอย่างนี้ถ้าชอบกินแบบนี้ก็กินลักษณะนี้ แต่ถ้าเปรี้ยวหวานในหนึ่งชิ้น ปนเปกัน อ่าผ่าสองซีก ผ่ากลางผ่าเสี้ยว เสร็จแล้วก็ สะกิดไอ้ตรงเปลือก แล้วก็ลูดเปลือกออกครับ นะเนื้อมันจะหลุดล่อนออกมา ก็งับเป็นชิ้นๆ หรือจะเอามีดหั่นเป็นชิ้นๆเอาส้อมตักกินก็แล้วแต่ นะครับอย่างนั้นก็ก็ได้เหมือนกัน เออก็กินแล้วก็ระบบขับถ่ายมันก็ ก็ดีนะ นะอ้าวเพราะวันนี้พี่น้องครับคำตอบมาแล้วที่บอกว่าหนึ่งไร่แบ่งที่ยังไงปลูกอะไรก็ลองไปทำดูกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์